ไหนบอกจะไม่ทิ้งกันไง ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน ฉันจะทำให้นายฟื้นขึ้นมาให้ได้
กาย ข้าไม่อยากเป็นยามแล้วว่ะ
อ้าว แล้วถ้าไม่เป็นยามจะเป็นอะไร เราเรียนมาก็น้อย เป็นยามนี่แหละดีที่สุดแล้ว
เราก็ไปเป็นนักวิทยาศาสตร์ดิ มันเป็นความฝันของข้าเลยนะเว้ย
เป็นนักวิทยาศาสตร์มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วอีกอย่างเราไม่มีความรู้อะไรเลยนะ
เฮ้ย ทำได้ดิ แค่เรามีความพยายาม เชื่อดิ
เฮ้ย อันนี้ข้าไม่เข้าใจเลยวะ
ไหน
เนี่ย คืออะไรวะ
อ๋อ <laughs> ในที่สุดเราก็ได้เป็นด็อกเตอร์อย่างที่ฝันไว้ เฮ้ย ขอยืมเสื้อกาวใส่แอคหน่อยดิ ไม่มีเวลาไปซื้อว่ะ
นี่แหละความไม่ย่อท้อของพวกเราทำให้เราอยากจะเป็นอะไรก็เป็นได้
เทปะ
เอ้ย ได้วะ
วันเนี้ยเราสองคนจะทำงานยามเป็นวันสุดท้ายแล้วนะ โอเค ไว้เดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน
เฮ้ย เอาเสื้อกาวคืนมาก่อน
โอ้ย วันนี้ทำงานเป็นยามวันสุดท้ายแล้ว วันนี้จะกินอะไรฉลองไก่กายดีวะ เฮ้ย
เสียงเหมือนรถชนอะไรวะเนี่ย ไอเดฟ เดฟ เดฟ ใครก็ได้ช่วยด้วยครับเดฟ เดฟ เดฟอย่าเป็นไรนะเว้ยใครก็ได้ช่วยด้วยครับ เดฟ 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 ฉันจะปลุกนายขึ้นมาเองนะเพื่อน เฮ้ยทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย สายไฟจะแรงไม่พอ โอ๊ยทำไมเส้นกระตุกแรงจัง ลองอีกทีแล้วกัน เฮ้ยขนาดแกตายแล้วยังมาทำร้ายฉันอีกเหรอเนี่ยฉันไม่ปลุกแกแล้ว ทำไมเป็นง้อถ้าแกตบฉันอีกทีนะฉันไม่ปลุกแกแล้ว เส้นก็ขยันกระตุกจริงๆเลย คราวนี้ฉันจะใช้กระแสไฟแรงที่สุดเพื่อปลุกแกมาให้ได้ ไอเดฟ นี่แกจะไม่ฟื้นขึ้นมาจริงๆเหรอวะ เราอุตส่าห์บากบั่นกันมากว่าจะหลุดพ้นจากการเป็นยามได้กว่าจะได้มาเป็นด็อกเตอร์แต่แกมาจากฉันไปทำไม ไอเดฟ ไอเดฟ ฟื้นขึ้นมาเถอะไอเดฟ แกตบฉันทำไมเนี่ย เฮ้ยไอเดฟ เฮ้ย ไอเดฟแกฟื้นขึ้นมาแล้วเฮ้ย
นี่นายชุบชีวิตฉันขึ้นมาเหรอ
ใช่ฉันนี่แหละปลุกแกขึ้นมาจากความตายเอง ฝีมือฉันก็ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่านี่ถ้าฉันไม่แอบไปขุดศพนายขึ้นมานะป่านนี้นายได้เป็นปุ๋ยในต้นไม้ไปแล้ว อ้าวเดฟนี่แกจะไปไหนเนี่ย ไอเดฟ
ทำไมฉันถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้
เอาน่าแค่มีชีวิตกลับมาก็ดีแล้วเพื่อนอย่าคิดมากเลย
ไม่ ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้
ไอเดฟ เพื่อนอย่าเพิ่งไป
3 ทุ่มแล้วใครยังมาอีกเนี่ย ใครคะ เดฟ เดฟ
โห ร้อนว่ะ อุ้ยตกใจหมดเลยพึ่ง
เขาทำกับข้าวมาไปกินกัน
วันหลังไม่ต้องทำมาก็ได้เดี๋ยวก็เหนื่อยหรอก
ไม่เป็นไรไปเร็วไปกินกันหิวแล้ว ไป
ไป
วันนี้ทำมาเยอะเลย นี่วันนี้เราทำผัดเผ็ดแล้วก็ผัดผักมาด้วยนะ
ขอบคุณนะ
กินเยอะๆนะจะได้มีแรงทำงาน นี่อันนี้ผัดผักที่เด็กชอบอันนี้ผัดพริกแกง
น่ากินมากเลย
ไป กลับบ้านกันดีกว่า
ลมดีนะ
วันนี้อากาศดีจังเลยเนาะ เป็นไรเนี่ยเดฟ
เออคือ เดี๋ยวมีของจะให้อ่ะ
อะไรหรอ เฮ้ยสวยจัง ชอบมากเลย
พึ่ง
หืม
ทำไมพึ่งถึงเลือกเราอ่ะ
เราชอบคนที่นิสัยอ่ะและเดฟก็เป็นคนดีขยันอดออมมีวินัยจิตใจสูง
เดี๋ยวนะนั่นมันคำขวัญโรงเรียนเก่าเรานี่
อ้าวเหรอแล้วว่าเราพูดยาวไปนิดนึงอะ <laughs> แต่ที่เราชอบเดฟอะก็เพราะว่าเดฟเป็นคนดีจริงๆ เดฟ
ยังจำเราได้ใช่ไหม
ยังจำเราได้ใช่ไหม
ฉันเลย แกจะมาหลอกฉันทำไมเนี่ย อยู่ไม่ได้แล้วเว้ย
พึ่ง
กลับมาก่อน
กลับมาก่อน พึ่ง